อืม
ล่มพุกล่มข้าวผู้เดียวแล้วเนาะ
สามพันเนาะ
เออ ปลื้มลงพอแห้งแล้ว
ให้คนนั้นเลย
เออ
มัน มันเถ่าย่อเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เปิดภาพขึ้นมาในช่วงเช้าๆมื้อนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของ อ่าสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อจบมื้องามเนาะมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ย แฮมคำหนึ่งเนาะอ่าสร้างแก้วขึ้นสู่โฮกว่าซั่น อ่าเพิ่นก็ จัดงานอ่าขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น ถือว่าเอ้ามื้อนี้ก็มาร่วมยินดีเนาะมา ขึ้นเฮือนใหม่มาผูกแขนน้ำเพิ่นก่อนซั่น ก็ทางเขาป้าเขาลุงเพิ่นก็คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้นั่นอ่ามีแต่พากันมากินลาบ ซีนแล้วก็สิได้พากันกลับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังใดทางบ่ต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็อาจจะ อ่าสีประพร้าวในเด้อพี่น้องเด้อ อ่าทางสามีเพิ่นก็เจ็บหัวอ่าบ่เซาพี่น้องเอ้ย อ่า มาผูกแขนสาวต้าเพิ่นแล้วก็สิได้เลี้ยวกลับเมื่ออ่าพา อ่าเมียไปห้องมุดห้องหมออีกก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะจักอันใดอันยา อ่ะมีแต่ว่ามื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับทางอ้ายวอนเพิ่นนำเนาะเพิ่นฝากเงินมา ผูกแขนอ่าสาวต้าเนาะ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยอ่าเหลือจาก อ่าเพิ่นฮักเพิ่นหยังก็ยังเหลืออยู่แปดร้อยครับ อ่าเป็นเงินกีบ สามพัน กีบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ทางอ่า แม่แม่อ้อยอ่าแม่พันธุ์เนาะเหลือจากซื้อเครื่องซื้อหยังแล้วก็ให้ทางบาวต้าใส่น้ำเมือกน้ำมันน้ำแล้วก็ฝากผูกแขนสาวต้าน้ำเนาะ อ่าสักห้าแสนพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิเอาผูกแขนสาวต้าเพิ่น อ่าถือว่า ผู้คนก็ทยอยเมื่อนำหรือบ่หรือว่าหากลังมาหากลังเฮ็ดบ่หรือว่าจังใด มื้อนี้น้องแววตาก็มานํอยู่มื้อนี้ทั้งเขาเบาจิตเบาแสน ก็ได้บอกเบิดกูคนเนาะทางทีมงานพี่น้องเอ้ยยังอ่า ขึ้นมาบ่ฮอดบ่หรือจังใดเบาจิตก็สิถ่ายพร้อมกันรู้บ่ว่า เนาะเพราะว่า บรรยากาศนี่ฮุบพึกน้ำกันเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะไปเนาะ เออ เอาเนาะสบายดีสบายดี
นี่เนาะ
จังใดไหมใช่พอแกพี่กับบ่มี
โอ้ยเฝ้าเนาะ
โอ้ยเนาะบ่ได้มาถ่ายคลิปหลายมื้อ จับเอาเลยไปซะเนาะ เออ อืม เอออ๋อแม่ครัวเฮาบ่ลืมทึมถ้ำอยู่เนาะเอาสบายดีเด้อ <laughs> เออแต่ก็ยังทันอยู่ซะเนาะ
แต่ว่าแม่ครัวนี่ก็บ่มีพ่อครัวจักคนเลย
เออพักหวานเพิ่นเนาะ
ใหญ่อยู่
เออ <laughs> โดยโดย
ดี
เออ
เนาะ
เอาเอา
เออเนาะได้สบายดี
โดยสบายดีสบายดี
มาเดี๋ยวตกใจ
เนาะลอยลอยมาเลยเนาะ
<laughs> เป็นไร
สายผ้าแลบ
มาเดี๋ยวในที่ว่าเมื่อว่าจะบ่วะคือเห็นรถไฟ
เออ
โดย
พอมาแต่เช้าแน่ส่งน้องผิงได้ก็มาเลย
แม่ส่งส่งน้องพิงมาตะเลียนแล้วก็พากันมาเลย
นี่ก็รถถ้าพอตกขัวไปดึงเอาไปช่วยกันเอา
หึ
รถขึ้นขัวแต่ขัวก็เลยสวยแน่
รถยังน่ะ
รถปั่นเข่าเพิ่น
โอ
โอ้
จังพ่อน้อยว่าจะภาพก็มาช่วยแท้วะ
้
เออ
ไปหน่อยเข้าในบ่
บ่บ่บ่อยู่นี่แหละเพิ่นเฮ็ดกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปในก่อนใน
บ่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
ต้องเจ้าภาพอาบน้ำอาบในผู้ใดจังได้มาพิสูจน์พระควรดี
ยัง
บ่
ยังสิไปอาบน้ำ
ขาย
เออ
อยู่นั่นนี่
เสร็จขั้นตอนที่สองแล้ววะ
ฮะ
นี่สูดสูดรดน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำ
เอ้า
ไปอาบน้ำแล้วก็จังมา
มาสูตรพระควรวะนี่
เป็นบ่กว่า
เออสูตรรดน้ำแล้วไปอาบน้ำ
สิแตกต่าง
แม่น
อาบน้ำแล้วขึ้นพักผ่อนบัดนี้
กับบ้านเฮาแล้วบ่ต้าเอ้ย
เนาะ
เออ
สิแตกต่างกับบ้านเฮาอยู่เด้
ขั้นตอนแรกนั่นคือห่อเพื่อนแล้วก็ใกล้คันแล้วแล้วเราวะ
เออ
อันนี้ขั้นตอนที่สอง
โดยโดยโดย
สูตรรดน้ำให้เจ้าของไปเจ้าของเพื่อนไปอาบน้ำแล้วแต่งตัวงามแล้วมาเข้าพระควรผูกคอต่อแขนแล้วก็ต่างคนต่างเมื่อบัดนี้เลย
เออ
โอ
ไปสิไป้เอาตู้เอาหยังมากับมาบัดนี้เราอ่ะ
เดี๋ยวนั้น เออ
เออ
โดย
พิธีเพิ่น
บางทีเพิ่นสิแบบนี้แตกต่างกับบ้านเฮาอยู่
ต่างกันเนาะต่างต่างต่าง
บัด ต่างได้เนาะ
เอออันนี้เพิ่นอ่านนั่นว่าคำสู่รดน้ำอืม
สูตรรดน้ำ
โอ้ผ้าขวัญนี่พอได้เป็นคนเย็บนี่เนาะงามอยู่ได้นี่
งามเนาะ งามอยู่เลย
เออมีเหล่าไห้ไก่โต <laughs>
มีหมากไม้หมากตอกเนาะเก้าอย่าง
อ่า
คุณยามไว้ดีอยู่ให้ดอกเนาะเออหลายคนยามอยู่
อืม อืม
ยันนี่บุญก็บ่ต้านแน่สิยับถอยไปถอยไปนะก็จะ
ต้องเวียดจะ <laughs> แล้วเวียดจะจะเอาบอลไก่ไป
ไปจักหน่อยจักหน่อยนี่ก็
แต่ว่าสมูโรต้า
อ่ามัน
ถอยหลังไปเรื่อยๆแล้ว
แทบกระทบกระแทบไปหมดอ่าเนาะ
สิแนมเบิ่งคักๆก่อนเฮา
จากแล้วเนาะผูกขอจ้องร่างปุ่นผูก
ล้างขัวว่าซั่นนะอ่า
อ่าขวบหมูจากโลนี่เนาะ
บ่ได้น้องบ่ได้จักนะเพราะว่า
เคลียร์
เออ
ทุกทุกทุก
เอง
เออเป็นเป็นทั้งเพิ่นเคียง
อย่างเพิ่นเคลียร์
คือของอยู่ของกินนี่น้องมอบให้เพิ่นเลย
เลยบ่
อ่า
โอ
เพราะทุกอย่างเพิ่นเพิ่นคุยกันเองแล้วผู้ใหญ่เพิ่นจัดการเองอยู่นะ
้ อืมคิดว่าน้องซื้อมาให้เพิ่นนะ
บ่บ่บ่สิได้จังว่ามาสวยมาหยังก็บ่เป็นหยังเอามาผูกแขนซื่อๆดอกเนาะ
สูตรรดน้ำสูตรรดน้ำแล้วไปอาบน้ำ
แม่น
อาบน้ำแล้วมาขึ้นผ้าขวัญใหม่
เออ
เออ
บ้านแบบเดียวกับ
ถามเบิ่งเอื้อยเราผู้มาฮอดก่อน
บ่แล้วบ้านเฮาบ่บ่บ่แบบนี้
ว่าฮ้อนเด้หาสิขึ้นมากับน้องมาพี่
นี่ก็หาเรื่องปิดรถนี่นะ
เขาอยู่ไล่กันมาเลยก็ว่าอยู่เออ
พอดีเอื้อยย่างเข้ามาฮอดรถไถก็เห็นรถน้องมา
บ้านเฮาเพิ่นก็เฮ็ดแบบซี้บ่ฮอคือบ่มีเนาะ
บ่บ่ได้
บ่มีบ้านเฮาน่ะ
บ้านเฮาไม่ได้ย่างฮอดเพื่อนแล้วก็มาสูตรพักผ่อนแล้วก็สูตรรดน้ำพร้อม
ขึ้นมาก่อนแขนแล้วก็
แม่น
เดียวกัน
จบเนาะ
เฮ็ดใกล้กัน
อืม
นี่เพิ่นเฮ็ดแตกต่างกันเนาะ
ใกล้หยังแล้วก็แล้วบ้านเฮาน่ะ
แม่น
อันนี้แหละไปหลายบ้านหลายที่หลายบ่อนก็อ่า
ก็สิเห็นไปหลายๆแบบ
บ่คือกันเนาะ
เอ่อ
แม่นบ่คือกัน
หลายหม้องหลายบ่อน มันก็แตกต่างกันหลายมุมเราก็เห็นหลายวิธี
อืม
นั่นแหละ ก็เห็นหลายบ้านหลายเมืองก็มีความแตกต่างกัน
อภรคักซ้ำเนาะ
อืม แต่ได้เลขหกโตอยู่แล้วกระถางบางใหญ่เลย
เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ดีอยู่
เออค้นหาเลยเออ
กระถางปูนยังเกาะอยู่เนาะ
เออ
เดี๋ยวเจ้าของเรือนก็บ่พาไปล้างหน้าล้างตานะอาบน้ำตัวนี้บัดเดียวเลยเราอะ
อ่า เออแบบ
บ่แล้วก็ตื่นมาบ่ต้องพาอาบน้ำเนาะ
บ่ต้องว่าอาบให้อาบตอนนี้
อ่าบ่ต้องช่วยเขียวบ่ต้องพัด
เคี่ยวข้าวบ่ต้องพัด
ใส่เลยสิ
อ่าเอาตัวนี้ละ
อ่าน้ำตัวนี้เลยล้างเอาน้ำตัวนี้ล้างออกไปเลยนะ
บ่ต้องถูบ่ต้องหยังเลย
มุนมุนบุญปากกลืนกินรถเพิ่นว่า
โอ้
อืมอืม
ตั้งแต่ว่าแล้วเราอะ คักเนาะเรือนเราเรือนครัวก็พอดีแบบเหมาะเจาะเลย
แม่น
ทำนี่แหละพอดีอยู่เนาะงาม
อืม
น้อยบ่น้อยบ่ใหญ่
อืม พอดีจำครอบครัวจำนี่
มีแต่ว่า ผ่านขั้นตอนนี้ก็มีแต่เพื่อเพิ่นสิสูตรนั่นพักผ่อนอีกผูกคอต่อแขนเนาะ
ข่อยคือสิบ่ได้อยู่นำฮอดพุ่นเนาะ
ยาวอยู่
ฮะ
ข่อยสิบ่ได้อยู่นำฮอดพุ่นเนาะ
บ่ตาบัดฟ้าวนำเมียเมียบ่สบายแรง
เข้ามาผูกแขนให้เพิ่นซื่อๆแล้วก็สิได้กลับไป
เออ
อ่านั่นก็ สองสามมื้อล่ะ
แม่นสี่มื้อนี้แล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นยังอะนะ
อ่าจังว่าจั่งใด
อันที่เอื้ออันเกณฑ์นั้นพาเมียไปหาหมอเพิ่นเป็นหยังน่ะ
อันแบบว่าถ้าบ้านเราก็เอิ้นเจ็บไมเกรนมันหยังซี้นะแต่ว่าถ้าว่าทางหมอเพิ่นก็ว่าเส้นเลือดในสมองตีบซี้นะ
เอา
อันตรายเด้อ
อันตรายเด้นี่ช่างยัง
โอ้
<laughs>
น้อยยังหนุ่มก็ช่างเป็นแท้เนาะเฮ้ย
โอ้ยเนาะเจ็บเนาะ
นี่
เรื่องเจ็บเรื่องป่วยนี่บ่ได้บ่บ่ได้จักเล็กจักน้อยเลย
มัน พี่พี่พี่อยู่แต่ว่าทางนี้ก็ ปะบ่ได้ซี้นะเฮ็ดจั่งใดก็เออเอาอ่าแล่นขึ้นมานี่ก่อนคราวหนึ่ง
นี่ก็ป้าบ่ได้มี
อ
<laughs>
ืม
ป้าบ่ได้
และเอาพรมาร่วมงานเพิ่นเนาะ
อ่าเออ ว่าโอ้แต่ว่าเราสิไปนี่มันโดนเนาะ
อืม นะแต่เราถ้าเพิ่นดีกันฟังเบิ่งเนาะ
คือว่าบ้านทางเพิ่นเฮ็ดสวยกว่าบ้านเราเนาะ
<laughs> อ่า เออก็มัน
แม่นเพิ่นบ่ตอนย่างรอบน่ะเอาแต่เช้าได้เอา
หลาย เออ
แต่เช้าตั้งแต่ห้าโมง
มื้อหนึ่ง
หลายขั้นตอน
พุ่นน่ะ
แต่ห้าโมงพู้น
ยังหอบมันได้
แม่น
ย่างรอบแล้วก็ไก่ขัน
ยังไกลคันยังอย่างบ้านเฮา
ตั้งแต่มืดเนาะเว้าง่ายว่าเพิ่นสิเอาก่อนตะเว็นขึ้นทางบ้านอื่นเนาะ
อืม อื
แต่ว่าเพิ่นหลายขั้นตอนเด้เ
ม
บ้านเรานี่เพิ่นสิให้เราเลือกใส่
พื่อไปเฮ็ดไปสิได้เป็น
แม่น
สูตรของเรา
หลาย
ชิดมาทางนี้เด้อพ่อเด้อ
สิมาทางนี้เด้อว่าซั่น
นี่ไว้อยู่ได้น้ำหมูน้ำมูลนี่
อืมน้ำมนต์เนาะ
<laughs> ชิดมาทางนี้เด้อ
<laughs>
เงินหมื่นเด้อเงินหมื่น
เออ
<laughs>
ของข้าเจ้าเงินบ่
อยากได้เด้เงินหมื่นนี่เนาะ
ได้
อ่า
โทษให้นะบ่แล่นมาผ่านม่านให้บ่แล่นมาเบียดผี
แน่ได้ได้มิดหนึ่ง
คนเครียดได้งับกับหายกลายเป็นมิตรเป็นสหายให้เงินไหลนองทองให้ไหลมาพญาโลคาไหลออกวิทย์ว่างจืดจางจากเนื้อจากกายจากลูกจากหลานจากขอให้พวกลูก
ก็อยากเย็นเด้ตกปุลุปูปีไปทั้งลุมทั้งหลังพุ่น
ตะลุปูปีไปทางหลังเลยเด้อมีหอดจ้ะ
เออก็จะชุมอยากเย็นวนเอาเป็นเป็น
นัวสุขกายสบายใจด้วยเถิดสา
แห้งก็ได้
อ่าสาธุ
ได้หลายมีเติบได้เนาะเอาอยู่ดีมีแห้ง
ปลอดภัยพระเจ้าไม่ใช่
อืม
ที่ซาข้าวปู่ปารมีผู้ที่ชาติพายุพาจุดติดต่อพาละหอวงกินคนผู้เด้อซาเทสร้างสร้างกะหนซาเทคนคนก็พาย
อืม
ซาเทเสาเสมียนโนราชก็ขาดเผาผงทุลีกูสิซาเทพาพีหุงและพีห่างคงให้ชูนี้เสียมาวันนี้พีคู่และพีทำพีเสื้อน้ำและเสื้อบกคงให้ชูนี้เสียมาวันนี้ซ้ำประเคาะตั้งม้วน ลูกกินน้ำในที่ที่ไม่ใช่ข้าผ้าผ่าหลังคาเฮือนงูหลวงขึ้นเฮือนพอห้อยงูน้อยได้ขึ้นเฮือนพอพันคนก่อเลยเป็นเรื่องคนพวงและมีเบิ่งแหง แมงวันเขียวและขี้ใส่หม้อแกสิไฟมาจังไรไปลูกใต้ล่างสร้างเพียงและคำว่าเฮือนผ่านตนในนกเข้าห้องกูเอาขวัญพวกยาพ่อยาแม่นอนกลางคืนพันไหลจะลงคืนไปบ่อนอื่นหู้พบอันเข็ดอันขวงแต่นี่ต่อไปให้จบคือแก้วให้แล้วคือคำให้งามคือเงินด้วยเถิดทุกอย่าเห็นเห็นอย่าพอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจทุกเมื่อทุกงามแดดเมืองบนบ่อยลงน้ำไหม
คืออัน นั่น
ไข่เมืองผ้านำนาไข่เมืองลมนะบ่อยน้ำขึ้นกี่ขึ้นล้นเมืองบนวานมักหงาเมืองผ้าวานมักคมมักคายให้วิทย์ข้าง่ายกายข้าหมู่จากเนื้อจากกายจากบุตรีบุตราลูกเต้าหลานเหลนพ่อพวกยาพ่อยาแม่ให้ประกุมสุมเย็นอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวบ้านไข่เลี้ยงเมืองไข่ป่วยวิทย์ว่างจืดจางจากเนื้อจากกายจากบ้านจากเฮือนหลังนี้ขอให้พวกลูกพวกหลานจงประกุมสุมเย็นสุขกายสุขใจคู่ผู้คู่คนด้วยเถิด
สา
สาธุ
ธุ
อืม
สาธุ
อ่า
มันเย็นมันเย็นเนาะ
มันเยินมันเยินเนาะ
ผู้หน้าผู้มาผู้เบิ่งเนาะ
อ่า อ่า
สู่สู่คนเด้อเว้ยพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี กัน
อันยืนน้ำกันเนาะ
มีน้ำกันบัดนี้ นะถ้าเบิ่ง
ไปอาบน้ำบ่ไป
อาบน้
เอฟ ซี นั่น
สูตรอันนี้ที่สุด
อย่าเทียนลงบ่
เออ
อย่าเทียนลงแล้วก็สิเป็นรูปอิหยัง
เออ อ่า
เสี่ยงดวงนำกัน
มื้อนี้
อ่าเบิ่งเด้อดิ
อ่า มื้อนี้ลาวได้มื้อนี้
ำเออได้
อ่า
ไทยบ่
ใครวิทย์แล้ว
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตติวิตังยาวานิพานังสานังสามิสังฆังอายุวัฒนังเตติวิตังยาวานิพานังสรนังคัจฉามิ เทสมิงสีอุตกังน้ำบกบ่อยมีตีมาเป็นน้ำไหลมาที่สุดที่ฝ่าไหลมาป่าดงดอนในเมืองกรเทวาพาหุปัจจาคันธาทิเจ้าของที่มีปัจจานาบันนี้ไหลลงมาเป็นหาแม่เงิน ชอบอยู่แล้วสมิทธิแล้วในโลกอาตาธาที่เฮามีน้ำมันนี้เลยบกเป็นหาน้ำเบ่ได้ขาดเป็นว่างสภาพลังเงินเป็นเงินเป็นงามทุกเมื่อทุกยามที่ปีโนให้ทางงามให้ก่อเย็นนี้น้ำนี้บ่ได้ใช้ยาน้ำตาน้ำลาย ผู้ข้าทั้งหลายนั้นมาจากวาจานาเจ้าลงยาโตอาสนาเสียนกาที่นักเสียนำผู้ข้าบ่ได้ขาดเป็นว่างสภาพลังเงินเป็นเงินเป็นงามทุกเมื่อทุกยามที่ปีนี้โอมสบายดี
มันแดดได้บัดนี้เนาะบางที
แม่นพักผ่อนได้สิเหี่ยวเนาะ
อืม
โอ้ยสิแดดละ
แล้วเลยเดี๋ยวพักผ่อนเข้ามาในพี่เนาะ
อ่า
แม่นแนะ ซั่นน่ะบ่บ่ได้การปานใดเด้เนาะ
เอาเลยเอาของให้
เนาะ มันน่ะ
เพราะ
ไก่จักโตนี่แม่
แดด
สองโต
ไปอ่าเฮามาเบิ่งทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเฮา
ไม่เข้ายาก
เนาะ
ขนาดมานั่งแป๊บเดียวยังแหบ
อ่า ผู้เฮ็ดกินกัน ปบแดดทึกๆเนาะอันนี้ก็ อ่าโธ่หมอกไงจะสิกิน <laughs> นั่นก็กำลังอบแล้วนั่น <laughs> โอ้ย
เด็ดนะโฮมนะลูก
อ่า กะโลติดแล้วจับเดือเนาะป้า เออ
ติดแล้ว
โอ้บ้านเพิ่น
ยังไม่ได้ยาแน่
ปลูกหัวจิงไข่พร้อมได้นี่
แม่นบ่มันยาก
ฮะโอ้ยาเพกโอ้ โธ่โธ่โธ่ให้กินก้อนหมูเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้กินน้ำบ่
เด้ปูนะ ไม่ได้ยาแน่
เออใครอยู่ใช่ อ่า
ปลาสโมพักคือเลิงแถวบ้านนี่ พักคุยเนาะ โลละแสนผู้ได้ค่ะ
โลละแสนบ่
โอ้ย
เออ คืออ่านี่บ่าวนมเพิ่นนี่ยังสิได้ใช้ไม้คันกลางอีกได้นี่เนาะ เออยังยัง อ่าใส่นี่นี่เพราะว่า เพิ่นว่าโอ้เนาะใส่คันกลางให้ได้เด้อเดี๋ยว มือสะดวกก่อนพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้เพิ่น มื้อนี้นี่ก็คือเว้าอันนี้คือบ่ต้าเว้าแล้วพาไปพามาเนาะ
มื้ออื่นก่อน
อ่าหากว่า
มื้ออื่นเริ่มเฮ็ด
อ่าบ่คักบ่แน่จังใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใด
เอานี่ หยดลงรถปุ๊บเลย
<laughs>
ลงรถปุ๊บก็ไอ้พอดีดาจุนเจ้ามา
อ่า
ข้าวเด้เนาะ
เนาะ ฮะจะยังแล้วแล้วบ่บาดนี่
แล้วแล้วเฮาก็ครบ
เออ เออเออเออ
ยังเป็นยังบัดนี้
เออสิอาบน้ำบ่บาดนี้
ตบแม่ไฟตบหัวตบแม่
ใส่หัวนะ
เออเพิ่นซะให้เด้อดิ
เนาะอยู่ดีมีแห้งเลยได้นี่
เออ เออ
ถอดเสื้ออาบแล้วไปเนี่ย
เนาะ
คือว่าเว้าคัก
มาสมาพอมันเนี่ยมาแล้วต้องอีกเทื่อนึงเนาะ
เออเนาะ ที่หมานนะดิ
ยังบ่มีนะยังบ่นี่ลอยนี่
อ่าเบิ่งดูฉันเบิ่งดู
บ่ได้มีหยังร้อยบ่ติ
มีแต่เทียนกับใบไม้
อ่า
โอ้ยพุ่นว่าว่าของดีไว้พุ่นปลานะพ่อ
เออ
ปลาบ่
อ่าเบิ่งดู
บ่แม่นเพิ่งบ่
เบิ่งมา
หนวดแมงกระเบื้อเด้อนี่เด้อนี่เด้อแมงกระเบื้อเบิ่งไปเบิ่งมาบัดนี้คือหอยเดือ
คือหอยแน่คือกระเบื้อแน่ สิเป็นจังไร
ได้มาใส่
เฮงเว้าหลายข่อยบัดเนาะ
เอาจับแล้วเนาะ จับดูหา หอยลาย เด้ออยู่ดีมีแห้งเดินทางไปสายตลอดปลอดภัย
ยังไงวะตา พวกยัง พวกใจก็
ไม่ของไม่ค่าเนาะ
คือเทียนคือเก่า
หาเงินหาข้ามกะให้ได้
นี่ตัวดำๆนี่ ตัวเด็ดบ่
ชะเลยนะแม่เอ้ย
เอออ่ะอ่ะ
ชิดเลยนะแม่
ว่าลองมาซาอยู่เฮือนพุ่นเนาะ
เนาะ
บ่
เจ้าผมก็เกรงใจได้นำเพิ่นเบิด
เนาะพี่น้อง อ้าวท่านดีมีแห้งเด้อท่านเด้อ
อ่าอยู่ดีมีแฮงมามา
<laughs>
อ่าอยู่ดีมีแฮงขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะบัดที่นี่
เป็น เจียว
ผู้เพิ่นสิย่อพักผ่อนเข้าได้บัดนี้เนาะ
เออ เดี๋ยวพักผ่อนเข้า
นี่ได้พี่น้องเนาะสิย่อพาควันเข้าไปทางด้านในบัดนี้เนาะ
พักผ่อนเขานั่งด้านใน
เด้อเด้อเด้อนาราเด้อ เด้อเด้อเด้อนารา
เอิดบาดนี้ อ่า ขั้นตอนสำคัญอยู่ได้ตัวนี้เนาะ
ลมพุกลมข้าวเดียวแล้วเนาะ
สำคัญ เออ ปลื้มลงพอแห้งแล้ว
ให้คนนั้นเลย
เออ
มันมันเผาย่อเนาะ
เอาเอาเป็นข้างฝ่ายไม่ใช่ของนะ หรือห้องขวาเอาก็ได้ของมันเน็ตของคนนี้
อืม
อืม
ตัวน้ำ
อืมอืม
สามแล้ว
อ่ะเนาะ เดี๋ยว
ยามันรู้ยังเออ
เขาเอาแพ้แล้ว
เออเห็นได้เป็นสี่ตอนเลยงาม
อันนี้นี่ใช้เงินโฮมเต้าโฮมขวัญอยู่นี่เลยที่บัดนี้เนาะ เออฮะเพิ่นสูตรแล้วเพิ่นบ่จังโฮม
ผูกแขน
เอ่อบ่แบบว่าเฮาบ่เฮาเฮาบ่ได้ผูกแขนจีนะเฮาโฮมใช่ที่นะได้บ่นะ
ก็ได้
เออ
พวกเก่าของควรเขานี่
เออ
ก็ได้นะลูก
ว่าเวลา
เอาบ่จะผูก
ไม่ได้ผูกแขนแต่ว่าของเก่าของขวัญ
มันเป็นสีแจ้งเหรอ
เอาแล้ว
ว่าห้าบ่ บ้านเฮา
ไม่จับมาครับ
เอาจีติ๊บ
เขามาเลย
เออให้เพิ่นจัดแจงเบิ่ง
บ่นี่นะ
ใจนั่งแล้วพี่ครับใจมานั่ง
เออเจอไป
เออ
อ่ะลูกน้ำข่าว
เขา
เป็นหมอเก่าครบแล้วว่าเขาว่า
พาเขาได้พาเขา
เอามาข้าเข่าพา พาเข่าไม่ใช่ทาง
ตัวรอแท้
พาเข่าไอ้เป่งพาน่ะโม
เรื่องมันมาก
เดี๋ยวจับ พาเดียวนี่ก็เออ
เออ
เอาแม่แม่
เออ เออป้าฮันเออ
ยังจัดแจงอันผ้าขวัญอยู่เนาะ มีตั้งใช้เวลาเดียวไปทางนั้นบ่หรือว่าเอาไป
ฮะฮะ
เกียน
ฮะยังก็
อ่า
พ่อเขา คือออกคือ เป็นเพื่อน อืมเขาเอาพื้นเขา พื้นเขา เดี๋ยวก็ได้ ทางนี้ชื่อเอา
มีไก่ดำบ่
เป็นคนนอกนอก
แบบว่าให้เพิ่นอาบน้ำอาบในพุ่นได้บัดเนาะ
แม่น
คุณแล้วเขาขอน
อาบน้ำอาบในแล้วก็แม่นมือผูก
เออ
บ่อยากอาบก็ช่วยเอาก่อน
แขนเนาะ
เออ
ก็ได้มันจังแล้วเวียกง่ายเด้
เออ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 
พูดแล้ว
เอา
อาบกระจาง
ก้มเก้าดำหัวเอาเลยเขาแต่ว่าเข้า
เออ
เออ
พิธีไปแล้วเลยจะค่อยอาบน้ำล้าง
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันเฮิงเนาะ
เลิกก็ได้
เออเอาจัดพี่น้องเนาะก็พอดีแล้วอ่าเป็นสองคลิปเอาซะคลิปเดียวเวลานาทีมันยืดยาวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่นสูตรคุมสูตรคอนอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้จบคลิปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ต่อในคลิปต่อไปเนาะอ่ะสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย